สวัสดีครับ มามาพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวหนึ่งพาแซบคือเก่า มื้อนี้บ่าวหนึ่งพาแซบอีพามากิน หอยนางรม เห็นบ่พี่น้อง หอยนางรม สดๆ ตัวใหญ่ๆ เลยพี่น้อง สดๆ ใหญ่ๆ จังซี่ บ่าวหนึ่งสั่งมาจากเพจอาหารทะเล อาหารทะเลปลีกและส่ง เดลิเวอรี่ สัตหีบ สัตหีบเดลิเวอรี่เด้อ เพจอาหารทะเลปลีกและส่ง สัตหีบเดลิเวอรี่ บ่าวหนึ่งสั่งมา สั่งมา เขาเจ้ามีนี่ หอมเจียว แล้วก็พริกเผา แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดครับพี่น้อง เห็นบ่เนาะ น้ำจิ้มซีฟู้ด แซ่บๆ เด็ดๆ เลย พร้อมกับผักกระถิน มา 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 พี่น้อง อย่าเว้าหลาย อย่าเว้าหลาย ยายห่าง บ่าวหนึ่งน้ำลายไหลแล้ว ตัวแรกครับพี่น้อง ใหญ่ๆ สดๆ จังซี่นะครับ จากเพจอาหารทะเลสัตหีบเดลิเวอรี่ สั่งได้เด้อ ใส่นี่ก่อนเลย พริกเผาพี่น้อง ลงพริกเผากันเลย ลงพริกเผาครับ ลงพริกเผา น้ำจิ้มราดจังซี่เลย น้ำจิ้มซีฟู้ดราดลงไปเลย แล้วก็นี่ครับพี่น้อง หอมเจียวพี่น้อง หอมเจียว ใส่ไปโลด แล้วก็ตักเลยครับพี่น้อง จังซี่เลยครับพี่น้อง สดๆ เลยครับ เห็นบ่ครับ โอ้ย อยาก โอ้ย ขอโทษขออภัยครับ น้ำจิ้มหก อยากให้พี่น้องมาแซ่บกับบ่าวหนึ่งเด้ สดอีหลีพี่น้อง แซ่บ สด สะอาด ตัวที่สองครับนี่ ใส่ไปโลดน้ำพริกเผาหลายๆ นี่ น้ำจิ้มพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ด ราดไปเลยจังซี่ แซ่บขนาด โอ้ ขอโทษขออภัยเด้อ บ่าวหนึ่งเฮ็ดให้น้ำลายแตกตาม จังซี่เลย จ้วงไปเลยพี่น้อง จ้วงเข้าไป นี่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง บ่เป็นตัวน้อยเด้อครับ ตัวใหญ่ๆ จุกๆเลย พี่น้องเอ้ย แซ่บขนาดพี่น้อง แซ่บอีหลี นี่ครับพี่น้อง ตัวเพิ่น เห็นบ่เนาะ ตัวใหญ่ๆเลยครับ ลองกินน้ำจิ้มซีฟู้ดเบิ่ง จิ้มซีฟู้ดอย่างเดียวเด้อ บ่ต้องใส่พริกเผา แล้วก็กระเทียมเจียวโรย โอ้ อยากให้พี่น้องเห็นตัวมัน ตัวใหญ่แท้พี่น้อง กรุบๆหวานๆเลยพี่น้อง สด สดใหม่ สะอาดพร้อม ราคาบ่แพงสำหรับพี่น้อง อันนี้บ่แม่นว่าเขาเจ้าให้บ่าวหนึ่งมากินรีวิวให้ บ่แม่นเด้อครับ บ่าวหนึ่งซื้อมาเด้อ แต่ของเขาเจ้ามันสดนะ บ่าวหนึ่งเลยแนะนำให้ลองเบิ่ง สดอีหลี สดสะอาด อันนี้บ่าวหนึ่งซื้อมาเด้อ บ่าวหนึ่งบ่ต้องอวยก็ได้ เพราะบ่าวหนึ่งซื้อมา บ่าวหนึ่งจ่ายเงินเด้อ บ่แม่นบ่าวหนึ่งเพิ่นให้บ่าวหนึ่งมารีวิว บ่แม่นเด้อครับ นี่ครับ น้ำจิ้ม นี่ ลงไปนำ โอ้ ตักมาเลย โอ้ย ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง กระเด็น โอ้ ตัวมันใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ใส่ตามไป ครับ ครับพี่น้องครับ มาลองเฮ็ดเบิ่งตามเขาเจ้าที่ว่าเขาเจ้าแนะนำมา แงะตัวหอยออก สิเนาะ แล้วก็กระถิน กระถินหัก ใส่ จังซี่เนาะพี่น้อง <laughs> บ่าวหนึ่งก็จำเขาเจ้ามา เห็น เขาเจ้ากินหลายคนแล้ว บ่าวหนึ่งก็อยากกินนำ ก็เลยลองสั่งมา ใส่พริกเผา ซีฟู้ดครับพี่น้อง ซีฟู้ด เบิ่งเด้อ ซีฟู้ด ราดลงไปเลย ซีฟู้ด เห็นบ่เนาะ ราดลงไป หอมเจียวพี่น้องที่นี่ หอมเจียวใส่ไป แล้วก็ตักขึ้นมาพี่น้อง โอ้ คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องสู่ผู้สู่คน ทั้งผู้ทั้งไกล เมืองนอกเมืองนาเด้อ มา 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 มาแซบกับบ่าวหนึ่ง ทางตรงไม่ต้องอ้อม <laughs> ขอใส่คำพูดหม่อมเลยนะครับ น้ำจิ้มเขาเจ้าเด็ดดี ตัวหอยพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวบ่าวหนึ่งให้เบิ่งตัวหอยก่อน นี่ครับ ตัวหอย ใหญ่ๆ ยาวๆ จังซี่เลย เต็มกระดองครับพี่น้อง เริ่มเผ็ดแล้ว เริ่มจวดจ้าดแล้วพี่น้องเอ้ย ราดซีฟู้ดไป โอ้โห ขอโทษขออภัยพี่น้อง ขอมือเด้อ ขอใส่มือเด้อพี่น้อง มันหล่นซ้อนครับ แล้วก็โรยนี่ไป โอ้ย คำนี้หอยล้วนๆ พี่น้องเอ้ย หวานมากพี่น้อง หวาน หวานคัก บ่ได้อวยเด้อ บ่าวหนึ่งซื้อเขาเจ้ามา ซื้อเขาเจ้ามา 10 โต แต่มันแซ่บ มันหวาน มันสดนะพี่น้อง บ่าวหนึ่งเลยบอกว่ามันของดีพี่น้อง ที่บอกร้านไปคือ อยากให้พี่น้องซื้อของดีๆ นะ กินของดีๆ แบบบ่าวหนึ่ง แบบบ่าวหนึ่งกินร้านใดเนาะ ได้หอยตัวใหญ่แท้นี่ เลยบอกไป เพจเพิ่นชื่อว่า อาหารทะเล อาหารทะเลสด ปลีกและส่ง สัตหีบเดลิเวอรี่ ว่าซั่น ชื่อเพจเพิ่นเด้อ บ่าวหนึ่งซื้อมาจากนี่ บ่าวหนึ่งบอกเพจเพิ่นไปแล้ว ได้กินฟรีบ่ เพิ่นเอามาให้รีวิวกินฟรีบ่ ก็บ่ได้ครับ บ่าวหนึ่งซื้อมา ซื้อด้วยเงินเจ้าของแท้ๆ แต่เป็นของดีนะพี่น้อง โอ้ ดูเบิ่งพี่น้อง เบิ่งเด้อ โอ้ หมดพอก่อนครับพี่น้อง โอ้ เบิ่งโตไหมครับพี่น้อง ซีฟู้ดพี่น้อง ใส่ไปเลย จิ้มซีฟู้ด หอมเจียว เข้าได้ปะเนาะ แซ่บพี่น้อง แซ่บ บ่ผิดหวังครับ นี่ ตัวสุดท้ายพี่น้อง เพื่อพี่เพื่อน้องสู่ผู้สู่คนครับ แซ่บพี่น้อง แซ่บ นัว หวาน บ่ผิดหวังครับพี่น้อง บ่าวหนึ่งมองหาเฮ็ดสู้ ลืมออกมาครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยครับ เอาละครับ บ่าวหนึ่งกะมากินหอยนางรมให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นหรือมื้อรุ่น บ่าวหนึ่งอีเอาเมนูหยังมาต้อนพี่ต้อนน้องก็รอติดตามบ่าวหนึ่งนำเด้อ มักกะไลค์ถูกใจกะแชร์ให้บ่าวหนึ่งเด้อ กดซับสไครบ์ให้บ่าวหนึ่งนำเด้อครับพี่น้อง